สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการ Pongpuai พบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์ หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราออกผ่านทีวีดาวเทียม 13 สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง และ รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัส ตี 5ถึง6 โมงเช้าพบกันเป็นประจำอย่างนี้แหละครับ คุยกันถึงวิธีการทำอย่างไร ทำยังไงไม่ให้ เกิดอาการ เจ็บป่วยนะครับ เหมือนกับกรณีโควิดนี่ก็เหมือนกัน โควิดถ้าหากเราไปทุ่มเทสร้างโรงพยาบาลสร้างอะไรต่ออะไรต่ออะไรต่ออะไรเนี่ยนั่นเรียกว่าปลายทางครับ แล้วต้นทางนะครับ ก็คือ การดูแลการป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยต้องทำไม่อย่างนั้นครับ ผู้เจ็บป่วยก็ทะลุทะลวงเข้ามาในโรงพยาบาลแล้วเตียงเติมก็จะไม่พอแล้วก็จะยุ่งกันใหญ่โตโมโหลาน คราวนี้จะเห็นว่าการลุกลานของเจ้าโควิด มันมา2 ครั้งแล้วนะครับ ครั้งแรกเนี่ย ก็มาแบบมางูมางาหลามาจาก อาจจะว่ามาจาก นักท่องเที่ยวชาวจีนก็ได้นะว่างั้น แต่เราก็ควบคุมได้อยู่หมัด เป็นที่ สรรเสริญของนานาประเทศ หลังจากซาไปเราคิดว่าจะไม่เป็นไรมันก็มาเป็นคลื่นลูกที่สอง คลื่นลูกสองมาจากไหนครับ มาจากแรงงาน ชาวพม่าว่ากันตรงๆพม่าก็ไปได้รับ เจ้าโรคนี้มาจากอินเดีย แล้วมาในลักษณะที่น่ากลัวเลย คนไทยก็ไปเอา เชื้อจากบ่อน แถวๆไหนล่ะแถวแถวแม่สอดใช่ไหม ที่เขามีบ่อน แล้วแรงงานที่กลับไปเยี่ยม ญาติที่ประเทศพม่า แล้วก็กลับมาประเทศไทยในช่องทางพิเศษ กว่าเราจะรู้นะครับมันก็มาเยอะแยะหมดเลย แล้วแรงงานพวกนี้ ก็ไปช่วย โดยเฉพาะที่ ตลาด กุ้ง ที่สมุทรสงคราม ทีนี้ครับ เราก็จะรู้ละ ว่าเฮ้ยมันน่ากลัวจริงๆนะ แล้วก็ตามมันปิดกันใหญ่แต่คราวนั้นปิดแบบ หมอท่าน ชำนาญนะ ท่านก็ กักบริเวณ แรงงานชาวต่างชาติอยู่ในที่ที่เลยควบคุมไว้ ปิดตลาด อาหารทะเลโดยเฉพาะพวกกุ้งปูปลาปิดหมด แล้วก็เอาอยู่ทำท่าจะอยู่หมัดเลยนะ <coughs> เตรียมขนาดพิจารณาว่าจะเล่น สงกรานต์ปีนี้จะสาดน้ำหรือไม่สาดน้ำ ก่อนสงกรานต์ไม่กี่วัน นะครับก่อนสงกรานต์ไม่กี่วัน ก็เกิด กรณีอีกซ้ำอีกครับ กรณีการ ฉลองกันอย่างใหญ่โตรวมทั้งนักการเมือง ที่ทองหล่อ ที่มีผู้หญิง สวยๆมาเด็กๆรุ่นที่มาดื่มน้ำดิ้งละเท่าไหร่เท่าไหร่นะ แล้วก็ติดกัน เข้า กระจายจากแหล่งตรงเนี้ยแหล่งของผู้ลากหมากดีพวกที่มีสตังค์ ก็ไปติด ภรรยาติดครอบครัวติดหมด แล้วพวกนี้ก็เอาเชื้อไปติด ในที่ต่างๆทั้งประเทศไทย เราเรียกว่าการเสียกรุงครั้งที่4แล้วมั้งนะ ครั้งที่3ครั้งที่4แล้วก็ผู้ที่นำมากระจายก็คือ ตอนแรกเราก็คิดว่าพม่าไม่ใช่หรอก <laughs> จริงๆกลายเป็น ผู้มีสตังค์นะครับ ไปเที่ยวกัมพูชา แล้วก็เอาเชื้อจากกัมพูชาเข้ามา พบว่ามันเป็น โควิดสายพันธุ์ผู้ดีผมเรียกนะครับก็คือสายพันธุ์อังกฤษ มันเก่งตรงมันมาเร็ว เร็วแรง แล้วก็ตอนที่มันเริ่ม ติดในผู้คนมันไม่แสดงอาการ ไอ้ที่เราท่องไว้จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รส นะครับ ไอเจ็บคอ นะ ปวดเมื่อยตามตัว เจ้า4วันแรกนี่ครับเจ้าโควิดผู้ดีเนี่ยไม่มีเลยอาการพวกนี้ไม่มี แล้วไง แล้วพอเริ่มปวดเมื่อยตามตัวมันแพร่เชื้อเลยครับ แพร่เชื้อแล้วตรงนี้ ก็เป็นอ่อนด้อยของประเทศเรานะ ตัวคนเริ่มสงสัยก็จะไปตรวจ พวก ซักประวัติกรองประวัติได้กลิ่นได้รสได้อะไรโอ้ยยังไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องตรวจหรอกนะ แล้วก็มาถึง ทีนี้จะตรวจตอนไหน คนไข้บอก หายใจ ติดหายใจขัด แต่ภาษาอีสานเรียกว่าหายใจไม่อิ่ม เจ็บหน้าอกนิดหน่อย อ่อนเพลีย ตรงนี้หมอก็ยังไป ยังสวอปอยู่นะครับ ปากทำเอา ที่ตรวจเชื้อที่มีปลายสำลี ลอก ไปขูดเอา น้ำคัดหลั่งในจมูกในคอมา กว่าจะตรวจเจอก็อีก2 วัน หลังจากนี้เห็นไหมครับสาธารณสุขประเทศไทยไวมากครับคราวนี้ไม่แล้วครับ มาถึงหายใจไม่สะดวกจับเอ็กซเรย์เลย จับเอ็กซเรย์ก็จะเห็นเลย เห็นเหมือนหมอกควันในปอด ทีนี้มีเคสหนึ่งเคส ท่านตรวจตลอดครับขอตรวจขอตรวจก็ไม่มีไม่มีไม่มี ครั้งสุดท้าย ไป แถวแถวโรงพยาบาลแถวสีลม ท่านบอกว่าท่านเหนื่อย ตอนนั้นบ่าย 2 โมงนะ บ่าย 2 โมงท่านก็ เหนื่อยหมอก็ คือหมอโรงพยาบาลแถวนี้ครับหมอรุ่นหนุ่มทั้งนั้น ก็เอ็กซเรย์เลยเอ็กซเรย์ก็เห็นเป็นควันควันนะ เฮ้ย ก็ตรวจ เพาะเชื้อแต่ตอนนี้เขาเริ่มดูภูมิต้านทานแล้ว เอาเลือดไปดูภูมิต้านทานตอนนั้นอยู่ในโรงพยาบาลแบบแรกรับ ก็ จากหมอที่อยู่ในชุดธรรมดากลายเป็นหมอชุดอวกาศแล้วเพราะหมอเริ่มเฮ้ย อาจจะเป็นโควิด 5 โมงเย็น ท่านเหนื่อยมากกว่าเดิม เอ็กซเรย์คราวนี้ เห็นไหมครับบ่าย 2บ่าย 3 5 โมงแค่3 ชั่วโมง เป็นยังไง โอ้โหเยอะ ก็ต้องเข้าห้อง คนไข้พิเศษที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ นะครับท่านเชื่อผมไหม ลูก ภรรยาครอบครัว เห็นหน้าท่าน ครั้งสุดท้าย แล้วท่านกลับเข้าไปแล้วก็ไม่ออกมาอีกเลย ใช้เวลาตั้งแต่ตรวจเอ็กซเรย์นะ ไปจนถึงท่านจาก ครอบครัวไป 6 วันเองครับ 6 วัน แล้วถ้าว่ามันน่ากลัวไหม ครอบครัวนี้นะครับ เป็นครอบครัวใหญ่รับประทานอาหารด้วยกันทุกวันศุกร์ ทุกวันศุกร์ เขยสะใภ้มาหมด ครอบครัวที่ค่อนข้าง คือ ตั้งแต่มีโควิด ทับ3ท่านก็ไม่ออกจากบ้านเลยก็ดูแลอย่างดี มีอันเดียว เขยในบ้านนะครับ เขยในบ้าน ท่านต้องดูแลกิจการ เข้าไปในที่ที่อันจริงก็ จะเรียกว่าอาโคจรไม่ได้นะ ท่านต้องไปดู พื้นที่ อะไรล่ะเขาเรียกว่า ที่เป็นที่พัก กึ่งสวน นะครับ ก็อยู่ที่ แถวแถวระยอง ก็ตรวจก็มีการเลี้ยงอย่างดีดูแลอย่างดีแล้วท่านก็กลับมา ท่านไปงานนั้น4 วันไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ ไม่มีเลย จน ผู้เสียชีวิตเนี่ยตรวจ จึงตรวจกันทั้งบ้าน ตรวจกันทั้งบ้านก็ เป็นทั้งบ้านนะครับ ตรวจทั้งหมดเป็นทั้งบ้าน นะแล้วไง หลังจากนั้นก็ให้ดูตั้งสงสัยก็คนที่จะไปเอาเชื้อเข้ามาได้ก็มีคนเดียวเนี่ยแหละครับ ข่าวไปตรวจผมนึกได้เขาเรียกรีสอร์ท ที่เกาะ ก่อนนั้นเขาก็ปิดเกาะนะ <laughs> ความจริง หลังจากท่านกลับมาแล้วเขาก็ปิดเกาะ ก็ไม่ได้เอะใจ ผลสุดท้ายก็เกิดเรื่องราวที่น่าเสียใจอย่างนี้ครับ ตัวคุณภรรยาคงไม่มีปัญหาละ ตอนนี้นะ แต่คุณแม่ อายุ 84 ยังอยู่ใน ICU เห็นไหม ที่ผมเล่าเพราะว่าคุณภรรยาน่ารักมาก ท่านบอกว่า มันเป็นคราวที่เราต้องยอมรับจริงๆ คือ พอหมอรู้หมอก็จะให้ยา ฟาวิพิราเวีย อย่างที่ผมบอก ยานี้เหมือนกับคราว ไข้หวัดนก ยาแก้ไข้หวัดนกชื่อทรามิฟู จะต้องกินก่อนที่ เจ้าไข้หวัดนกมันอาละวาดในเซลล์ของมนุษย์ ก็คือว่ามีอาการต้องกินก่อนภายใน2 วันที่รับเชื้อเลย เพราะอะไร เพราะทั้งสองตัวมันออกฤทธิ์อย่างนี้ครับ พอมาเข้าไปในตัวเราแล้วอะ ระหว่างที่ไวรัส กำลังจะกระจายตัว มันจะกระจายตัว เจ้า แอนตี้ไวรัส2ตัวนี้มันจะไปขัดขวางการกระจายตัว เรียกว่าทำให้ไวรัสไม่สามารถลุกลาม ในเซลล์ของมนุษย์ได้ แล้วอีก 4-5 วันมันก็ ฝ่อตายไปเอง ครับ ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย กำลัง จะเอาหายาฟามิพิลาเวีย ปรากฏว่าในช่วงนั้น ประเทศไทยหมด โรงพยาบาลที่มี หมด ก็ต้องสั่งจากส่วนกลาง ยามันเดินทางมา2 วันถึงมาถึง ตกลง ท่านเสียโอกาสตรงนี้ แต่คุณภรรยา ตอนที่คุณสามีเจาะคอแล้วคุณภรรยาเริ่มมีอาการ แน่นหน้าอก ยา ฟาวิพิลาเวียมาแล้ว ครับคุณภรรยาก็ได้รับประทาน ก็อาการก็ไม่ถึงขนาดจะต้องไปใส่เครื่องช่วยหายใจ ก็อยู่รอดปลอดภัย ก็เหลือเนี่ยแหละครับเหลือแม่สามีนี่แหละ แล้วยังไง อาการนี้เล่ามาทั้งหมด ก็จะบอกให้พวกเรา ฉีดวัคซีน ทันทีที่มีโอกาส ไม่ต้องเลือกยี่ห้อ ไม่ต้องรอ นะครับเพราะอะไร เพราะตอนนี้วัคซีนทุกตัวที่มีอยู่เนี่ย ส่วนมากป้องกันการติดเชื้อซ้ำไม่ค่อยได้ คือภูมิต้านทานมีก็จริง แต่ถ้าไปอยู่ในแวดล้อมที่มีเชื้อมากๆ มันก็ติดเชื้อซ้ำได้อีกก็แปลว่าภูมิต้านทานสร้างมาแล้วไม่พอแหละ แต่ ถ้าเราได้วัคซีน ดูขั้นต่อไปนะ แล้วติด เชื้อมา อาจจะมีอาการเลยอาการของโควิด แต่ตอนที่โควิดกำลังจะกระจายตัว เพื่อจะลุกลาม เข้าไปเนื้อเยื่อปอดซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ย ภูมิต้านทานร่างกายที่ได้รับวัคซีนสู้ได้ครับ สู้ได้เลย ก็แปลว่าตอนนี้โดยเฉพาะ ทั้งซีโนแวคทั้งแอสตราเซเนกาในเมืองไทย มันสามารถป้องกัน เจ้า โควิดที่ไม่ให้ร่างกายมัน ทรุดไป ได้ถึง 85-90% คือ ที่จะต้องป่วยหนัก แต่ว่าไม่ถึงกับเสียชีวิตสักคนหนึ่งที่ได้วัคซีน ใช่ไหมตอนนี้ก็เลยโอ้โห มาได้อะไรฉีดให้นั่นแหละครับไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ แล้วก็มีหลายคนที่ท่านว่าท่านจะรอ ก็เกิดจากการประชาสัมพันธ์ไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ วัคซีนที่ผลิตในอเมริกามี3ตัวครับ ของไฟเซอร์ นะครับของไฟเซอร์1ตัว ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันอีก1ตัว ของโมเดอร์นาอีก1ตัว ครับ ของไฟเซอร์และโมเดอร์นา สร้างมาโดยวิธีเดียวกัน เขาเรียกว่า mRNA นะครับ ก็ของจอห์นสันยังไงก็คงใกล้ๆกันนะมั้งเพราะว่าจอห์นสันก็เก่งนะ เขาฉีดเข็มเดียว แต่ทั้งหมดเป็นของอเมริกาหมดเลยครับ ผู้คนที่ ชื่นชมอเมริกันก็จะ รอตัวเนี้ย แล้วท่านรู้ไหมว่าการจะสั่งซื้อยาชุดนี้ เนื่องจากการประชาสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมมากใครๆก็อยากได้ มันก็เลยไม่ได้คุณมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่ได้ ก็มาถึงตรงนี้ ประเทศไทยตอนนี้ เราก็มีเครือข่ายดีกับอเมริกาโดยเฉพาะ เครือข่ายกับ ตัวที่จำหน่ายยา ในประเทศไทย ก็คือบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยนั่นแหละ เขาก็ทำยังไงก็แล้วแต่เขาบอกว่ายาตัวนี้สั่งตรงกับเขาไม่ได้แต่ สั่งผ่านรัฐบาลได้ ก็ติดต่อกันไปติดต่อกันมาก็เอา ภายใน2 เดือนเราอาจจะได้ ไฟเซอร์มาแล้ว แน่นอนต้องสั่งผ่านองค์การเภสัชกรรม มันไม่ต้องกลัวแล้วครับไฟเซอร์ประเทศไทยกับองค์การเภสัชกรรม โอ้โหซี้แหงย่ำปัด แต่ความจริงไม่นะ ไฟเซอร์ ซี้แหงกับทุกหน่วยงานนะในองค์การยา ในอย.ในอะไรต่ออะไรนี่ต้องเกี่ยวข้องกันหมดนะครับ เพราะการจะมาค้าขายยาในประเทศไทยมันต้องขึ้นทะเบียนยา ไม่รู้จักอย.เมื่อไหร่คุณจะได้ขายยา ใช่ไหม อ่ะ แล้วยาส่วนงบประมาณเนี่ยต้องสั่งผ่านองค์การเภสัชกรรม เพราะฉะนั้น <coughs> บริษัทยาในเมืองไทยก็จะรู้จักกับอย.เป็นอย่างดี การขึ้นทะเบียนอะไรต่ออะไรเนี่ยขึ้นไปอย่างดี ก็คงไม่มีปัญหาอะไร ก็มา เรื่องที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่า มีหมอท่านหนึ่ง หมออายุมากหน่อย ก็เกษียณแล้วแหละเกษียณก็แปลว่าอะไรเงื่อนไขประเทศไทยตอนนี้ ถ้าจะฉีดวัคซีนในประเทศไทย ผู้สูงอายุถูกกำหนดให้ใช้ได้ตัวเดียวนะ แอสตราเซเนกาเนื่องจาก เมื่อเดือนที่แล้วซีโนแวคยังไม่กล้าให้ข้อมูลว่า อายุ 60 ขึ้นไป ใช้ได้ไหมมีภูมิต้านทานไหมไม่ใช่มีพิษไหมนะ เรามีภูมิต้านทานพอไหมเพราะว่า จำนวนทดลองยังไม่พอ นะครับ อาจารย์หมอท่านนี้ท่านบอกว่า รอก่อนไหมรอสักครู่ก่อนได้ไหม นะ ก็รอ แล้วเป็นอย่างไรเดี๋ยว พักสักครู่นะผมเล่าให้ฟังครับ